สำหรับคนที่เกิดวันสุขนั้นจะประสบกับข้อกรรมหรือดวงตกชีวิตของคนเขาทุกคนโบเมนว่าจะลาบลืนเสมอไปโบเวนแมแต่ผู้มีสิน้นก็ย่อมมีบิบากกรรมของตัวเองคนเขาเกิดมาเพื่อให้ชีวิตได้ต่อสู้และได้ฝ่าฟันบรรทัดต่างๆทางเขาสามารถพานมันไปได้ชีวิตเขาก็จะเป็นคนแข็งแกร่งหรือจะเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง ผู้ที่มีความสามารถหรือคนที่จะประสบผลสําสเร็จจะต้องบบยานอุปสรรคบบยานต่อบรญหาเพราะนั้นเป็นโอกาสที่เจะได้เห,หาได้พิสูจน์ความสามารถความดีงามของตัวเองว่าจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้หรือบอ่เส่นกับชีวิตของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ย่อมมีโวงจังหวะชีวิตตามดวงดาวที่บังเอิญพบกับดาวที่ทรงอิทธิพลในด้านหลบกับสตาร์ชีวิตเ่นกันหากมูลวงหน้าการวางแพนการป้องกันและการตั้งสติเพื่อจะหับกับอุปสรรคเหล่านั้นย่อมเหตให้มีกำลังใจ ที่จะผ่านมันไปได้โดยง่ายเ่นกันและสว่วนอายุที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะต้องระวังเรื่องอุปสรรคขอ,อกรรมและบัญหาสว่วนอายุที่จะประสบบันท่าเรื่องสุขภาพให้ต้องระวังในสว่วนอายุสาห้าปีพอว่าดวงสตาจะบังเกิดอาทรร่านเบญจเพีรอย่างสัดเจนให้ระวังการเจ็บป่วยกระถังหันส่วนนั้นถ้าเป็นอย่างก็ควรจะห้บเป็ดปึกษาแพย์เลยสว่วนอายุสามสิบสองะสามสิบห้าปีส่วนนี้ให้ระวังลำไส้มีดวงบางคนอาจจะต้องได้ผ่าตัดถ้าผ่านพ้นส่วงอายุนี้ไป เมนจะถื่อว่าด,ดีเลยอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องระวังคืออายุ4 4 4 4ปีส่วนนีสําคัญหลยให้ระวังสุขภาพตัวเองให้ไลายส่วนอายุประสบกับบันท่าเรื่องอุบัติเหตุหรือเสียญาติคนใกล้สิดดาวลาหูจะอมดวงสตาของคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะต้องมีดวงที่ได้ฮารปารเจ็บ,บ 10, หรือมีอุบัติเหตุหากบ่ดังนั้นจะเป็นส่วนของการสูญเสียคนที่หักซึ่งจะอยู่ในส่วนอายุ2 4, 4 5 4, 6ปี30-32ปี44-46ปี ในส่วนอายุ5 0าสิปีส่วนนี้ก็ต้องพยายามระมัดระวังถ้าเกิดขึ้นก็ยอมหับว่าเป็นไปตามดวงส่วนอายุที่ต้องระวังคดีความและศัตรูดาวพุธด,ดับทับกับดาวศุกร์ดวงเกิดให้ระวังข่าวเสี้ยให้ให้คนในส่วนนี้จะมีคนอิสราลิศยากันแกงหรือว่าไปค้ำประกันช่วยคนอื่นไว้ด้วยความเมตตาแต่จะต้องประสบกับบัญหากับชีวิตของตัวเองนั้นก็คือส่วนอายุ3 8มสแปีปีในส่วงอายุ 48-50โงปีและให้ระวังอีกครั้ง่วงสุดท้ายอายุ56-58ปีเป็น่วงอายุที่เ็นด่ชัดเจนให้ระวังถ้าผล่วงนี้ไปแล้วแม่จะสบายใจไล่ขึ้นเรนนั้นก็คือดวงสตาตาม่วงอายุของคนที่เกิดวันศุกร์ว่าจะได้หับโซกลำรวยหรือจะหับพอกกรรมันไดแดขอบใจที่ฟังคลิปของพ่อจนจบอย่าลืมกด u b s c r i b e และกระลิงเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและจะไมไ่พาดคลิปต่อไปของพวกเขา